สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เราจะมาดูการเตรียมงานของช่างบ้านใหม่นะครับ มาอัปเดตให้ดูว่านะครับ ว่าได้เตรียมอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ นี่คือเสาหน้าบ้านนะครับนี่ เสาหน้าบ้านมีทั้งหมด 1 2 3 4 ต้นนะครับ นี่ความสูงจะก่ออิฐขึ้นไปจะประมาณนี้นะครับ นี่ช่างได้ทำการจับเสียมเพื่อรอฉาบนะครับ ทั้ง 4 ด้าน ทั้ง 4 ด้านนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอฉาบอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ นี่ครับ ข้างบนก็ก่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงจั่วสองจั่วนะครับ รอฉาบอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งเสาแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยหรือมุมแต่ละมุมเนี่ยนะครับ ถ้ามีเหลี่ยมเนี่ยต้องจับเหลี่ยมนะครับ จับเพื่อทำการให้มันเป็นแนวเส้นนะครับ จะมาให้ดูนะครับ เวลาฉาบไปปุ๊บ จะทำให้รอยฉาบนั้นตรงคมนะครับ เห็นไหมเสาต้นนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นแนวตรงเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาฉาบไปปุ๊บมันจะตรงเป๊ะเลยนะ คมนะครับ นี่ก็คือขอบหน้าต่างนะครับ นี่ก็จับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบหน้าต่าง ขอบประตู บานประตูทุกบานนะครับ ทำการจับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทุกต้นจะทำการจับเสียมหรือจับเหลี่ยมนั่นนะครับ นี่ก็คือขอบด้านข้างนะครับ ขอบหน้าต่างด้านข้าง คือถ้าเข้า เวลาเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือฉาบเลยนะครับ นี่คือการเตรียมการนะครับ ไว้รอฉาบ นี่เสาด้านหลังนะครับ นี่ก็คือเสาด้านหลัง นี่ คม เฉียบเลยนะครับ เหลี่ยมเสาตัวนี้จะจับระดับไป ฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเหมือน เสาต้นนี้ไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ทุกต้นเป๊ะๆนะครับจับระดับให้ได้ระดับเดียวกัน ได้ในระดับเดียวกันนะครับ มาดูด้านหลัง ดูด้านหลัง คือบาน ช่อง หน้าต่างทุกบานนะครับจับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูหลังคานะครับหลังคา ก็เหลือนิดเดียวเห็น ทีมช่างบอกว่า ตรง ครอบหลังคาบน ขาด ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะเห็นเหลือที่เป็นแหว่งๆนั่นแหละครับนั่นนะครับ ตัวนี้นะครับนี่มุมตรงมุมเนี่ยครับ ส่วนตัวอื่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสันเป็นหลักนะครับ ถ้าช่างไม่ฝีมือปราณีตจริงๆแล้วจะ เห็นเลยส่วนเว้าส่วนโค้งแต่นี่ช่างทีมนี้มันจะเป็นแบบ นี่นะครับ นี่ครับ ชายล่างถ้า ทำได้ไม่ระดับ ไม่ได้ระดับนะครับ จะเห็นเลยครับ มันจะมีต่ำมีสูงแต่นี่ระดับเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการจับเสียมก็เสร็จสมบูรณ์ รอฉาบอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ขอบข้างจั่วด้านข้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จะให้ดูด้านข้างนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับ ถือว่าฝีมือเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ทีมช่างการเตรียมงานการวางแผนการปฏิบัติงานนะครับไม่มีที่ติเลยครับ ด้านข้างจั่วด้านข้างส่วนหนึ่งนะครับจั่วบนนะครับ ยิงแผ่น จั่ว โดยไม้ใช้ไม้ฝานะครับ ไม้แป้นฝาเชอร่านะครับ ยิง ข้างบนนะครับสีออก ขาวๆเทาๆนวลๆนะครับ ตอนนี้อากาศฝนตก ปรอยๆนะครับ ส่วนด้านหน้านี้คง เป็น เมทัลชีตนะครับเรือลูซิ่งเรานั่นเอง ยังทำการมุงไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรอ ฉาบ ร่องข้างบน เล็กๆนะครับ ถึงจะมุงสังเมทัลชีตได้นะครับ ต้องฉาบตัวนี้ก่อน ถึงจะมุงหลังคาได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นรางน้ำนะครับ ที่เห็นมันจะเป็นรางน้ำ ทำเพื่อรองรับ อุปกรณ์รางน้ำนะครับ ใช้เหล็กใช้โครงเหล็กตัวนี้จะทำให้การ ทำรางน้ำแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ก็คือการอัปเดต บ้านหลังใหญ่นะครับ ผนังปูนเสา ทำการจับเสียมเรียบร้อยแล้วรอฉาบอย่างเดียวนะครับ ส่วน งานฉาบนั้นทีมช่างเขาจะเข้าเมื่อไหร่นั้นยังไม่รู้นะครับ ก็ลองรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตาม ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ